คุณเป็นผู้เริ่มทำเสื้อผ้าขายในอินเทอร์เน็ตหรือตั้งร้านเล,ล็กๆยังไม่มีความรู้เรื่องการผลิตมากนักเรายินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษามาแต่ตัวกับหัวใจแฟชั่นนอกจากนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่เราถ้าลูกค้าท่านใดกำลังประสบปัญหาช่างออกงานไม่ทันหรืองานไม่ทันขายที่จำนวนเยอะๆต่อแบบลองปรึกษาเราได้ 0853590250ในการทำการเม้นสมัยนี้หลายๆโรงงานได้พัฒนาจากการออกแบบขีดขีดเข,ขียนเขียนลงแผ่นกระดาษมาเป็นการทำงานบนคอมพิวเตอร์กันมากขึ้นทำให้การออกแบบบนแผ่นกระดาษค่อยๆหมดความสำคัญไปเพราะการทำการเม้นคือการออกแบบครั้งเดียวแต่มีการสั่งตัด ทำเป็นเสื้อผ้าเป็นร้อยเป็นพันชิ้นใช้โปรแกรมมันดีอย่างไรมีข้อเสียอย่างไรเหมาะกับใครเหมาะสาหรับร้านตัดเสื้อทั่วไปรับงานหน้าร้านไม่เกิน50-100ชุดส่วนใหญ่เจ้าของร้านจะทําเองเป็นร้านตัดเล็กๆมีลูกน้องตัดเย็บ3-5คนหรือร้านการเมนเล็กๆถึงขนาดกลาง แถวประตูน้ำโบบบี Bobby. ส่วนใหญ่จะจ้างช่างตัดหรือช่างออกแบบเสื้อผ้าส่วนใหญ่เจ้าของร้านจะไม่ทำเองเพราะอาจจะไม่มีเวลามากพอในการตัดเสื้อผ้าหรือออกแบบเสื้อผ้าใช้การบริหารงานอย่างเดียวดังนั้นช่างตัดจึงมีความสำคัญมากในการออกแบบเสื้อผ้าสเสมือนเป็นหัวใจของร้านเหมือนทำร้านอาหารก็จะขาดพ่อครัวไม่ได้หรือเปลี่ยนพ่อครัวบ่อยๆ่อรสชาติอาหารก็จะต่างออกไป การเม้นใหญ่ๆยิ่งต้องใช้ส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรมในการออกแบบเสื้อผ้าอยู่แล้วเพราะสามารถควบคุมต้นทุนต่างๆได้เช่นการวางผ้าอย่างไรให้สูญเสียน้อยที่สุดหรือประหยัดมากที่สุดใช้ระบบคุมคนไม่ให้คอามสำคัญกับช่างตัดหรือช่างออกแบบเท่าไหร่ส่วนมากช่างตัดหรือช่างออกแบบจะค่อนข้างเล่นตัวหรืององแงและก็หาช่างตัดค่อนข้างยาก ผมคิดว่าการเม้นเล็กเลกทั่วไปน่าจะเจอปัญหาเรื่องคนคล้ายๆกันส่วนตัวคิดว่าถ้าเราอยากให้องค์กรเราโตขึ้นหรืออยู่ได้นานก็ควรหาโปรแกรมมาไว้ใช้งานดีกว่าเพิ่งช่างตัดหรือช่างออกแบบอย่างเดียวโดยให้ระบบคุมคนไม่ใช่คนคุมระบบส่วนเรื่องการใช้โปรแกรมต่างๆว่าน่าจะศึกษาได้หรือหาคนมาทำการออกแบบเสื้อผ้าโดยใช้โปรแกรม น่าจะง่ายกว่าหาคนตัดหรือช่างออกแบบถ้าโปรแกรมนั้นมีราคาต้นทุนไม่สูงจนเกินไปสงสัยสอบถามได้ที่0853590250